การต้องเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะ
ขอขออีกรอบขออีกรอบ
เนี่ยเดินเข้ามาโดนโดนใบเหลือง
ทุ่มพีช
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใจเย็นทีละทอนใจเย็นทีละทอน
เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อน
บอลอยู่หลังศีรษะลูกบอลอยู่หลังศีรษะอย่ายกขา อ่ะ
เป็นนางฟ้า
มันจะยกได้ด้วย
ดูไปกินข้าวมันไก่ว่ะดู
อีกสามนาที อีกสามนาทีคือวิ่งเบรกอันนี้ไอ้พวกที่จะกิ้งใส่บ้างเมื่อกี้โอ๊กกับใครบ้างเมื่อกี้ ตังไม่เปลี่ยนชุดไว้ อะ
หลัง
เดี๋ยว อันนี้ก็ต้องลงหมดทุกคนเหมือนกัน
เฮ้ย โดดอีกแล้ว โดดทำไมล่ะลูก
เฮ้ยอย่ากระโดดทุ่มทุ่มไหม
ใครกระโดดทุ่ม
นี่ไง
เปลี่ยนคนทุ่มแล้ว
เอ้าเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าอย่ากระโดดอย่ายกขา
เฮ้ยเขาเล่นเร็วเฮ้ย
กินแดนไปปะอันนี้
เฮ้ยมาไปเหรอ ใส่เบอร์อะไรอ่ะ เอ้าใส่เสื้อตัวเองอีกแล้ว
เยี่ยมมากเต้ อาร์ม เอาความไวของอาร์มโชว์หน่อย โอเค อ่ะเบน เดี๋ยวเบนลงเพิ่มอ่าเบนลงเล่นแล้วเบนอย่ารั่วนะ
เราเล่นแล้ว
เด็กไหนอีกอ่ะ
บอกก่อนเลย
ไหนว่าไหว
ไหนวะ
นั่นน่ะ
ตรงนี้
หนามนู้นน่ะหนามนู้น เด็กมาก็ก็อายอยู่อะ
เปิดยาวขึ้นมาว่าไง
ไม่เล่นกันอย่างนั้น มึงเล่นกันอย่างนั้น
ไอ้วันนั้นที่เราซ้อมเราก็เกือบแพ้เด็กนะเว้ยพี่
แหม
โดนเด็กยิง
เหมือนแพ้แค่เกือบยัง
โคตรงงเลยเปิดมาโดนเด็กยิงก่อนเลย
ขยับอีกไม่เห็นนะเนี่ย
ให้ก่อนไง
อ๋อต่อให้ก่อนนะ
ไม่ฟามาเพชรเร็วเพชรเร็ว
เป็นลูกอรุณ
พอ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 
ลุงอรุณ มึงโง่อ่ะ
เก็บแรงเก็บแรงมั่งเก็บแรงมั่งไม่หรอก
เออแม่งเขาเสียดายนะเชื่อไฮเจสีนะโคตรเสียดาย
เออ กูสไลด์จนกูเป็นหมูแผ่นอ่ะไอ้เหี้ย
มึงเห็นลูกที่โดนไว้เหลือกูคนผลักด้วย
อุ้ย
เออกูบอกฮะผมเหมือนกัน
แม่งมวยไหว
ไอ้ไอ้นี่ผักกระชันมึงโดนเหลืองได้ไงวะ
กู กูผลักมึงอ่ะกูผลักมึงไปโดนมันอ่ะ เหมือนไปตัดเกมไม่ไม่ให้ใบเหลือง
รองเท้าส้มหัวชื่ออะไรนะครับ
อะไรนะ
น้องรู้ใช่ไหม
รูปรูปรูป
แองก็ลุก
ทำได้ครับอากิ้ง
ทีมเรามันโดนเจาะฝั่งซ้ายตลอดเลย
ดูเห็นมันไม่วิ่งกันนะ
เฮ้ยเดินออกไปแบบเรียบร้อย
เฮ้ย
ประตูกูก็คอนเทนต์เหลือเกิน
เฮ้ยเชี่ยประตูแม่งวิ่งโคตรเลย
แม่งยิ่งกว่าโอนาน่าอีกเนี่ย
เดี๋ยวเปิดยาวเดี๋ยวเปิดยาว
เอา จะลื่นอีก
เชิญเชิญลื่น
เนี่ยท่านี้ตลอดด้วยนะเวลาเปิดท่านี้ตลอดเลยไอ้ลื่นๆ
เออกูงงทำไมมันต้องลื่นด้วยเหรอ
ไม่ชอบสไลด์ไม่ใช่เหรอตอนซ้อมก็สไลด์จังเลย
ไม่เปลี่ยนเกมตาม
เออตั้งเปลี่ยนเกงเนี่ยโห
ลืมลืมลืมโทษโทษโทษ
เฮ้ยเฮ้ย